พี่เกดเป็นไรไหม
พี่เกดไม่เป็นไรแต่ว่าพี่เกดล้มนิดเดียวเองไม่ไม่เป็นแผลหรอกแต่ว่าถลอกนิดหน่อยอะ
มาเดี๋ยวผมช่วย
แหมตอนนั้นที่ข้าลบเองก็ไม่เห็นช่วยข้าเลยฮันแน่
แน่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 
เอาไงบอกมาเถอะ
เออ
อืมบอกบอกบอกตรงๆก็ได้ข้าว่าข้าชอบพี่เกดอะ
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เบสข้าถามตรงๆนะเองได้ชอบเกตไหมชอบชอบเกตปะเนี่ย อย่าล้อเราได้ไหมขอร้องเถอะ อย่าไปล้อพี่เกตเลยเฮ้ยไปเริ่มอเมริกาเราแข่งกันดีกว่าไหมใครไปถึงเวทีก่อนคนนั้นชนะเลยเอาไหม
เอาดิโอเค
มาดิ
พร้อมก็พร้อม
หนึ่งสองสาม
โอ้โหไม่ได้หรอก เย้
พี่เกดลง พี่เกดเป็นไรไหม
พี่เกดไม่เป็นไรแต่ว่าพี่เกดล้มนิดเดียวเองไม่ไม่เป็นแผลหรอกแต่ว่าถลอกนิดหน่อยอะ
พี่เกดเดี๋ยวผมช่วยหยิบสเก็ตบอร์ด
นี่เดินขึ้นกันไหม
พี่เกดลุกไหวไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเบสมันทำอะไรอ่ะ
เออมันทำอะไรวะ
เออมันช่วยพี่เกด
พี่เกดเองคิดเหมือนกันว่าบีหนึ่ง
คิดเหมือนกันบีสอง
เฮ้ยคิดเหมือนกันบีสามเฮ้ยคิดเหมือนกัน
อาจจะเป็นไปได้
อาจไปได้ได้
มันใช่แน่ๆที่คิดในใจมันต้องใช่แน่ๆเลย
อาจจะใช่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอเบสมันเดินมาหาเราแล้ว
มันเดินมาหา
เราไปล้อมันดีกว่าไหม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย stop อยู่ตรงนี้
stop stop stop
ทำไมเมื่อกี้เองจะเข้าเส้นชัยแล้วทำไมเองไม่เข้าเส้นชัย
เออ
เฮ้ยใช่ป่ะ
อย่าบอกนะ
ใช่ป่ะ
คิดเหมือนกันใช่ไหมช่วยทุกคนแหละ ถ้าถ้าถ้าสมมติเองล้มบ้างอ่ะเขาก็จะช่วยเพราะข้าเป็นคนดี
แหมตอนนั้นที่ข้าล้มเองก็ไม่เห็นช่วยข้าเลยฮันแน่
ฮันแน่
แน่แน่แน่
เอาไงบอกมาเถอะ
เออเออบอกบอกบอกตรงๆก็ได้ ชอบนิดนึงเหรอข้าว่าข้าชอบพี่เกดอะ
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ชอบ
ก็บอกเขาไปตรงๆดิ พี่เกดรู้ยังอ่ะว่าเองชอบเขาอ่ะ
ยังไม่รู้หรอกเพราะว่าข้าไม่เคยบอก
เดี๋ยวก่อนเองคิดเองชอบตั้งแต่เข้าชมรมเลยเหรอ
ชอบแหละเคยชมรมแล้ว
รักแรกพบ
ทำไงดีอ่ะข้าอยากจะบอกพี่เกดอ่ะ
เองก็บอกไปเลยตรงๆ ถ้าเองไม่กล้า เดี๋ยวเรามีวิธีแนะนำให้ต่อ เออใช่
วิธีอะไร
เอาดอกไม้ไปปะอ่ะดอกไม้ของ
เฮ้ย มีตัวช่วยอะไรไหมอ่ะ
มี มีไปเอามาจากวัดเลยนะ ใช่อยู่ในย่าม อยู่ในย่ามหลวงพ่อให้มาหลวงพ่อให้มาจงรักจงหลง นี่ไปนะ แล้วก็คุกเข่าเลย ของของคุณแต่งงาน
เฮ้ยข้าไม่กล้า ข้าเขิน
เองก็เอาแอบข้างหลังแล้วก็ค่อยยืนแบบแบบเนียนๆอ่ะไม่ต้องพูดเยอะไปเลย
ไม่เอาอ่ะข้าเขินข้าอาย
ไปเลย
ไม่เอา
ไปเลย
ไปเลย
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพลาดโอกาสนะ เอาไว้ข้างหลังอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวลองดู
ไปเลย สู้ๆนะเจ้าเบส
สู้ๆนะที่รัก
อะไรแบบนี้สู้ๆนะเบส
สู้ๆนะพี่เบส
พี่แกพี่แกผมมีอะไรจะให้
อะไรเหรอ
เอ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อะไรของมันวะ
เอ้ยมีมีมี
เอาตกลงไงเนี่ยงงไปหมดแล้วตกลงจะให้หรือไม่ให้หรือว่ามีหรือไม่มี
เออผมจะเออ
เบสอะไรอยู่ข้างหลังอะเราเห็นแล้วนะจะบอกอะไรก็รีบบอก
ผมจะให้เออ
ต่อ อี พี สามนะคะต่อ อี พี สาม
หนึ่งสองสาม โอ้โหเท่อะทำได้ด้วยยืนตัวนิ่งเลยอะ
แก๊งมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่
หลังจากปิดโควิดไปนาน
ใช่ ตอนนี้เรากลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย ล้มอ่ะ
โอเค อ่ะหนึ่งสองสาม
เกเป็นไรไหม เดี๋ยวผมยืน อะไรเนี่ย เหมือนโหลดโปรแกรมยังไม่ครบอ่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยหยิบสเก็ตบอร์ด
ข้าเขินข้าอาย
ไปเลย
ไม่เอา
ไปเลย
ไปเลย
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพลาดโอกาสนะ
ไปเลยไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวจะพลาด ถ้าเองไม่ไปมวยไทยกำลังจะเปิดเพลงนะ
บอกว่าเอาไว้ข้างหลังนี่เองเอาไว้ข้างหลังแล้วเบสก็บอกเอาไว้ข้างหลังเหรอเออเออเดี๋ยวลองดูอ่ะเบสเดินผ่านก่อน เบสเดินไปก่อน
สู้ๆนะเจ้าเบส
สู้ๆนะที่รัก
อะไรแบบเนี้ยสู้ๆนะเบส
สู้ๆนะพี่เบส
อ่ะพี่เบสยืนเล่น มาเบสมา
เกส ผมมีอะไรจะให้
อะไร
เอ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เอ้ยมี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 เอ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้วเอ้ยมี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 เอ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้ว